บทที่ สี่สิบแปด ทั้งคุณพิภพและคุณสุมนต่างรู้สึกแปลกใจ สงสัย ที่วันนี้ไม่มีทีท่าว่าภูบดีจะออกไปไหน ซึ่งปกติแล้ววันเสาร์อาทิตย์เขามักจะมีนัดกับเพื่อนๆเสมอ วันนี้คุณภูไม่ออกไปไหนเหรอคะ คุณสุมนถาม ไม่ครับ เพราะผมไม่มีนัดที่ไหนแล้ว ก็อยากจะพบต้นกล้าด้วย คิดถึงแก บอกเสียงอ่อนโยน คุณพิภพยิ้ม หากเป็นไปได้ก็ใคร่จะถามลูกชายออกไปว่า คุณภูอยากพบแต่ต้นกล้าเท่านั้นเองหรือ ไม่ได้อยากพบน้าสาวของหลาน เพื่อทำสงครามปากด้วยกันหรอกหรือ แต่ก็ไม่ได้ถาม คิดว่าจะคอยจับตาดูอยู่เงียบๆ ด้วยอยากรู้ว่า จะเป็นศัตรูกันไปได้นานสักเท่าไหร่ คุณพิภพยอมรับว่าออนนิชาเป็นเด็กสาวที่ค่อนข้างสวย น่ารัก ซ้ำยังฉลาดเฉลียว เท่าที่เห็นภาพถ่ายของอรณีถ่ายคู่กับภาวัตนั้น เขายอมรับว่าอรณีสวยสู้น้องสาวไม่ได้ ดังนั้นจึงอยากรู้ว่าหากได้มีโอกาสใกล้ชิดกันแล้ว จะยังเป็นศัตรูกันอีกนานไหม ระหว่างลุงกับน้าสาวของหลานชาย ขณะนั้นสาวใช้ก็ได้นำกระบอกโทรศัพท์ไร้สายมาคุกเข่า ส่งให้คุณสุมนพร้อมกับรายงานอย่างนอบน้อม คุณออนิชาขอเรียนสายกับคุณผู้หญิงค่ะ คุณสุมนพยักหน้ารับรู้ รีบรับกระบอกโทรศัพท์ พร้อมกับบอกไปเสียงอ่อนโยน หนูออนิชาเหรอคะ นี่ป้าพูดค่ะ ไหนคะ ค่ะ ทุกคนกำลังรอหนูกับต้นกล้าอยู่ค่ะ ค่ะ พอพูดจบ พอพูดกับออนิชาจบแล้ว คุณสุมนก็บอกสามีกับลูกเลี้ยง ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หนูออนิชากับต้นกล้าออกมาจากบ้านแล้วค่ะ แกโทรมาบอกให้ทราบ มารถอะไรกันครับ บอกแม่หรือเปล่า ภูบดีอดถามด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ บอกว่าขึ้นแท็กซี่ค่ะ ตอบตามที่ได้รับฟังจากออนิชา แปลกเด็ก พาหลานขึ้นรถแท็กซี่จะสะดวกและปลอดภัยกว่ารถบ้านได้ยังไง จะให้รถไปรับก็ไม่ยอม ไม่รู้ว่ากลัวจะรู้จักบ้านหรือกลัวเป็นหนี้บุญคุณกันแน่ พูดอย่างเคือง ข่วนขวางออนิชา ก่อนที่จะพูดต่อไปอย่างห่วงใยหลาน ปากก็ว่ารักหลานห่วงใยหลานสินักหนา แต่ไม่เห็นหาความสบายให้หลาน คุณพิภพยิ้มอยู่ในหน้า พลางแก้ตัวแทนออนิชา เพราะว่าความจริงพาหลานขึ้นรถแท็กซี่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร หากขึ้นรถเมล์ก็ไปอย่างหนึ่ง พ่อจึงคิดว่าหนูออนิชาต้องการฝึกหลานไปในตัวด้วย ไม่ให้สำรวยจนเกินไป ในเมื่อเป็นเด็กผู้ชาย นี่พ่อก็พลอยเห็นดีไปด้วยเหรอครับ ถามบิดาอย่างน้อยใจ พ่อก็เห็นด้วยเพราะต้นกล้าเป็นเด็กผู้ชาย อย่างผมกับวัดพ่อแม่เลี้ยงมาก็ไม่เห็นสำรวยอะไรนี่ครับ นับตั้งแต่เกิดมา นับตั้งแต่เกิดมาภูกับวัดก็แทบจะไม่ได้ค่อยได้ขึ้นรถเมล์ ตอนอยู่มหาวิทยาลัยผมกับวัดขึ้นรถเมล์บ่อยไปครับ แย้งเบาๆ ก็พอเพื่อนชวน ยายเด็กอ่อนนิชานี่ก็รู้สึกว่าจะมีดีนะ ตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่โปรดปรานกันไปหมด พ่อกับแม่เอ็นดูที่แกเป็นเด็กดีรู้จักอบรมสั่งสอนหลานต่างหาก คุณพิภพเป็นฝ่ายพูดขึ้นอีก คราวนี้คุณสุมนสนับสนุนเสียงอ่อน แม่เอ็นดูหนูออนิชาก็อย่างที่คุณพ่อว่าค่ะ ภูบดียิ้มอย่างขำๆไม่ได้พูดอะไรอีก หลังจากได้รับโทรศัพท์จากออนิชาประมาณสี่สิบนาที ออนิชากับต้นกล้าก็มาถึงพัชราโยธินโดยมีกระเช้าผลไม้ขนาดย่อมซึ่งมีองุ่นแอปเปิลกับส้มจัดอยู่ ออนิชาให้รถส่งเพียงแค่หน้าประตูใหญ่จูงหลานชายและหิ้วกระเช้าผลไม้เข้ามา หลังจากแจ้งความประสงค์ว่ามาพบประมุขทั้งสองของพัชราโยธิน นายแสวงเปิดประตูให้ออนิชาเพราะรู้จักดีว่าเธอกับต้นกล้าเป็นใคร แม้ว่าจะเคยพบเห็นเพียงครั้งเดียวส่วนสาวใช้คนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน เมื่อเปิดประตูให้ออนิชาแล้วนายแสวงก็ยกมือไหว้เธอและรับกระเป๋า กระเช้าผลไม้ไปช่วยถือ ออนิชารับไหว้นายแสวงอย่างรู้สึกกระดากเนื่องจากเขาสูงอายุกว่าเธอมาก ขอบใจลุงมากค่ะต่อไปไม่ต้องไหว้ฉันก็ได้ ไม่เป็นไรครับคุณหนูก็เท่ากับนายคนหนึ่งของผมดูคุณท่านดูเหมือนจะรอคุณหนูอยู่ในห้องนั่งเล่นครับ ท่านสั่งผมให้มาคอยเปิดประตูรับคุณหนู ชายเลยวัยกลางคนรายงานอย่างนอบน้อม พอเดินมาถึงหน้าตึกใหญ่ จำปาหัวหน้าสาวใช้วัยกลางคนได้รอต้อนรับอยู่ เชิญคุณหนูค่ะ คุณผู้หญิงท่านรออยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะ จำปายกมือไหว้ออนนิชาเช่นเดียวกับนายแสวงทำให้ออนนิชารู้ว่าประมุขทั้งสองของพัชรโยธินได้ให้เกียรติแก่เธอในฐานะที่เธอเป็นน้าสาวของต้นกล้ามากกว่าเป็นน้องสาวของอรณี จากนั้นจำปาก็รับกระเช้าผลไม้จากนายแสวงแล้วก็เดินนำหน้าอรณี โอ๊ะ แล้วก็เดินนำหน้าออนิชา กับต้นกล้าไปยังห้องนั่งเล่น อารมณ์ของออนิชาขุ่นมัวขึ้นมาทันที เมื่อเห็นว่าภูบดีนั่งวางมาดอยู่ในห้องกับผู้ให้กำเนิดของเขา ทำไมไม่รู้จักไปไหนมาไหนนะ นั่งเหมือนจะรอให้เราไหว้ อยากบอกนักว่าที่ไหว้ก็เพราะจำใจและตามมารยาท ใจจริงไม่อยากไหว้นักหรอก ไม่ว่าขณะนี้จะมีอารมณ์และความรู้สึกอย่างไร ออนิชาก็ฉลาดพอที่จะไม่แสดงอะไรออกมา เธอได้ยกมือไหว้ประมุขทั้งสองของบ้าน รวมทั้งภูบดีอย่างนอบน้อมอ่อนโยนไม่ต่างกัน ส่วนต้นกล้าก็ยกมือไหว้บุคคลทั้งสามคนตามน้าสาว ออนิชาให้หลานชายถือกระเช้าผลไม้ไปมอบให้คุณสุมน โดยเธอได้ช่วยประคองไปด้วยเพราะกลัวหลานทำหกตกหล่น น้านี้กับต้นกล้านำมาเยี่ยมคุณย่าครับ ขอบใจลูก คุณสุมนรับกระเช้าผลไม้มาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็กอดหลานชายไว้ พร้อมทั้งจูบแก้มซ้าย แก้มขวา เอ๊ะ ซื้อมาฝากคุณย่า และปู่กับลุงภูล่ะ คุณปู่ถาม เมื่อค่อยๆดึงหลานชายเข้ามากอด ครั้นแล้วก็หัวเราะชอบใจเสียงดัง เมื่อได้ยินคำตอบของหลานชาย คุณปู่กับลุงภูไม่ได้ไม่สบายอย่างคุณย่านี่ครับ ถ้าอยากกิน เออ อยากทาน ขอคุณย่าก็ได้ คุณย่าใจดี ไม่ห่วงคุณปู่กับลุงภูหรอกครับ ครั้งแรกต้นกล้าใช้คำว่ากิน พอน้าสาวสบตาก็เปลี่ยนเป็นทานทันที เมื่อภูบดีแลเห็นเข้า ก็นึกชมความฉลาดของหลานชาย ขุ่นขวางอนิชาและค่อนอยู่ในใจ อย่าเด็กแสบนี่ร้ายนัก ถ้าขืนปล่อยให้อบรมเลี้ยงต้นกล้าต่อไปจนโต ต้นกล้าคงไม่ต่างอะไรกับดินน้ำมันก้อนหนึ่ง สุดแต่ยายน้าสาวจะปั้น ปู่ย่ารวมทั้งคุณลุงคงไม่มีความหมายอะไร ถ้าน้าสาวไม่ต้องการให้มี หลานของปู่ช่างฉลาดพูดราวกับมีใครสอนทีเดียว คุณปู่กล่าวชมเบาๆ กอดไว้อย่างรักใคร่มากขึ้น ผมบอกแล้วไงครับ ว่าหนามแหลมไม่ต้องมีใครเสี้ยมก็แหลมคม ภูบดีพูดเป็นเชิงบอกอนิชาว่าหลานชายของเขาเป็นเด็กฉลาดเอง ไม่ใช่เกิดจากการอบรมเลี้ยงดูของเธอ อนิชารู้เท่าทันคำพูดของภูบดี ดังนั้นเธอจึงถามหลานชายเสียงอ่อนโยน ต้นกล้า ฉลาดเหมือนใครคะ เรียนให้คุณปู่คุณย่าทราบสิคะ ไหนบอกลุงสิ ประมุขของบ้านพัชรโยธินอยากได้ยินคำตอบของหลาน คุณสุมนกับภูบดีก็ตั้งใจฟัง ต้นกล้าฉลาดเหมือนพ่อวัดกับแม่นีครับ แล้วก็ฉลาดเหมือนนานี้กับน้านนท์ด้วย ตอบแล้วก็ยิ้มมองน้าสาวอย่างรักใคร่และภาคภูมิใจ ก่อนจะเล่าให้ผู้เป็นปู่กับย่าและผู้เป็นลุงฟัง แต่ คุณครูใหญ่คุณครูที่โรงเรียนบอกว่าต้นกล้าฉลาดเหมือนนานี้เพราะนานี้เป็นคนเลี้ยงต้นกล้ามาตั้งแต่เกิดเลยครับ พูดจบก็วิ่งผ่าจากปู่ไปกอดน้าสาวและดึงแขนน้าสาวมาจูบและพูดค่อยๆให้ได้ยินกันสองคน แต่ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นได้ยินตลอด นานี้หอมชื่นใจจัง จะมายอขออะไรนะ อ่อนอ่อนนิชาถามยิ้มยิ้ม รอยยิ้มสดใสชวนมองก่อนก้มลงจูบศีรษะของหลานชาย แม้ทำให้ภูบดี แม้ทำให้แม้ภูบดีก็อดนึกชมไม่ได้ ยิ้มใสบริสุทธิ์ก็เป็นเหมือนกันกับยายแสบ การแสดงออกต่อกันระหว่างสองน้าหลานนี้ทำให้คุณพิภพคุณสุมนและแม้แต่ภูบดีเองก็คิดว่าคงเป็นการยากที่จะแยกน้าหลานทั้งสองนี้ ทั้งออนิชาและต้นกล้าคงจะจากกันไม่ได้ คำกล่าวของออนิชาที่ว่าพอตื่นขึ้นมากลางดึก หากไม่เห็นเธอต้นกล้าก็จะไม่ยอมนอน ในตอนค่ำเท่านั้นที่ยอมให้แจ๋วไปนอนเป็นเพื่อนเล่านิทานให้ฟังได้แต่จะไม่ยอมด้วยให้นอนด้วยตลอดทั้งคืนนั้นจะต้องเป็นความจริงออนิชาไม่ได้กล่าวเท็จอย่างแน่นอน ย่าไม่สบายต้นกล้ามาอยู่กับย่าได้ไหมลูก ต้นกล้าต้องไปเรียนหนังสือนี่ครับ ตอบเองโดยไม่ได้มองน้าสาว งั้นต้นกล้ามาอยู่กับย่าตอนปิดเทอมก็แล้วกัน โรงเรียนจะปิดเทอมแล้วนี่ คุณพิภพลองอย่างถาม เด็กชายอึ้งไปผู้เป็นปู่จึงทวงถาม ว่ายังไงครับ นานี้ต้องมาด้วยครับ คราวนี้ตอบทันที งั้นก็ให้นานี้มาส่ง คุณย่าแกล้งพูด ไม่ได้ครับนานี้ต้องอยู่กับต้นกล้าด้วยไม่มีนานี้ต้นกล้านอนไม่หลับ และถ้านานี้แต่งงานไปต้นกล้าจะว่ายังไง ผู้บดีถามหลานชายยิ้มยิ้มต้นกล้ามองน้าสาวอย่างงงๆออนิชามองภูบดีอย่างเคืองๆพลางพูดว่า นานี้จะอยู่กับต้นกล้านานี้จะไม่จากต้นกล้าไปไหนและก็ไม่ยอมให้ต้นกล้าไปจากนานี้ด้วย พูดเป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอกับหลานจะไม่พรากจากกันไปไหนนั้นทำให้คุณพิภพคิดว่าหากภรรยาอยากจะได้หลานมาอยู่ใกล้ๆก็จำเป็นจะต้องอ้อนวอนขอร้องให้ออนนิชามาอยู่ด้วย พร้อมกันก็นึกตำหนิลูกชายเมื่อรู้ว่าคำพูดของเขาเรื่องที่ออนนิชาจะแต่งงานทำให้เธอโกรธเพราะพูดทำนองว่าเมื่อเธอแต่งงานแล้วก็จะทอดทิ้งหลานไม่สนใจใยดีดังเดิม ภูนี้ก็แปลกช่างคอยเหน็บแนมยายอ่อนนิชาเสียจริงอย่างนี้มันน่าบังคับให้แต่งงานกับน้าสาวของหลานให้เข็ดเพื่อต้นกล้าจะได้อยู่ที่นี่ในเมื่อตัวเองก็ยังช่างเลือกไม่ยอมรักใคร คุณพิภพคิดอย่างหมั่นไส้ลูกชาย ส่วนคุณสุมนก็จัดแจงเปลี่ยนเรื่องสนทนาใหม่ เดี๋ยวทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ หนูออนิชา ดิฉัน หนูอย่าปฏิเสธเลย เราน่ะเป็นญาติกันแล้ว เพราะต้นกล้าเป็นตัวเชื่อม หนูคงไม่ปฏิเสธว่าไม่จริงนะ คุณพิภพเสริมขึ้นเมื่อรู้ว่าออนิชาจะพูดอะไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ ป้าจำได้ว่าเคยพูดกับหนูออนิชาแล้วว่า เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันที่ไหน เรามันญาติกัน ดิฉันขอบพระคุณท่าน คุณลุงกับคุณป้าค่ะ ที่เมตตาให้เกียรติดิฉัน ออนิชากล่าว พร้อมกับประนมมือไหว้คุณพิภพกับคุณสุมนอย่างนอบน้อม พร้อมทั้งนึกซาบซึ้งในน้ำใจของสองสามีภรรยา ด้วยรู้ว่ากล่าวกับเธอด้วยความจริงใจ ก็มีแต่ภูบดีเท่านั้น คงไม่สู้ชอบถ้อยคำของผู้ให้กำเนิดของเขา เมื่อเรียกลุงกับป้า หนูก็ควรจะเรียกตัวเองกับลุงและป้า เหมือนที่หนูเรียกกับคนอื่น หนูสนิทสนมเหมือนที่หนูพูดกับพี่ชายพี่สาวของหนูก็ได้ คุณพิภพพูดอย่างอารมณ์ดี ออนิชายิ้มโดยไม่พูดว่าอะไร ต่อไปนี้ป้ากับลุงจะเรียกหนูว่าหนูนี้ สั้นๆ หนูเรียกตัวเองกับป้า คุณลุง ว่านี้ ค่ะ คราวนี้ออนิชาตอบรับเสียงอ่อนโยน เสน่ห์แรงนัก ทั้งพ่อทั้งแม่ชื่นชอบไปตามๆกัน ไม่ใช่เพราะหลานเป็นต้นเหตุหรอก ภูบดีอดค่อนออนิชาไม่ได้ เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน ประมุขทั้งสองของบ้านพัชรโยธิน ได้ให้สาวใช้จัดที่ห้องกระจก ซึ่งมองเห็นสวนอันงดงาม เหมือนนั่งรับประทานอยู่ในสวนนั้น สวยจังครับ มีน้ำพุด้วย ต้นกล้าพูดอย่างตื่นเต้นตามประสาเด็ก ต้นกล้าชอบไหมครับ ผู้เป็นลุงถาม ชอบครับ งั้นเดี๋ยวทานอาหารแล้วลงไปเดินเล่นกับลุง ต้นกล้าอึกอัก ว่ายังไง ตกลงไหม ภูบดีถามยิ้มยิ้ม ตกลงครับ แต่ต้นกล้าขอเอานานี้ไปด้วย ปู่กับย่าพากันยิ้มอย่างชื่นชมในความฉลาดของหลานชายตัวน้อย ทำไม กลัวนานี้หนีหรือ นานี้ไม่หนีต้นกล้าหรอกครับ นานี้รักต้นกล้าที่สุดในโลกเลย ต้นกล้าก็รักนานี้ไม่หนีนานี้เหมือนกันครับ ตอบอย่างฉะฉาน เป็นเรื่องเป็นราว จนลุงอดหัวเราะไม่ได้ เมื่อมองไปยังออนนิชา เห็นว่าเธอกำลังยิ้มอย่างถูกใจในคำตอบของหลานชาย งั้นทำไมต้องให้นานี้ไปด้วย ภูบดีถามอย่างอยากฟังคำตอบของต้นกล้า ก็ต้นกล้าอยากให้นานี้ไปดูด้วยนี่ครับ นานี้ก็ชอบดูเหมือนกัน ยังไม่ได้ยินนะนี้พูดสักคำ คุณลุงภูไม่ชวนนะนี้จะพูดได้ยังไงครับ คำตอบนี้ทำให้คุณปู่คุณย่าหัวเราะชอบใจเสียงดัง คุณลุงภูก็กลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่ ครั้นมองไปทางสีหน้าที่สงบเฉยของอนิชา เขาก็รู้สึกฉุนขึ้นมาทันที คุณพิภพจับศีรษะเล็กๆของหลานชายโยกเบาๆพลางชมว่า เจ้าหมอนี่ฉลาดเหมือนใครหนอ วัดเมื่อเล็กๆก็ไม่ช่างพูดช่างโต้ตอบอย่างนี้ เหมือนลุงภูนะสิคะ กล้าโต้ตอบไม่ว่าใครจะถามอะไร แม้แต่คนรู้จักหรือไม่รู้จัก คุณสุมนกล่าวชมลูกเลี้ยงจากความรู้สึกอันแท้จริง แต่ยังไงผมก็คงไม่กล้าและไม่เก่งเท่าต้นกล้า พูดเสียงปนหัวเราะปราบปราย มองไปทางน้าสาวของหลานชาย เธอแลเห็นเข้าพอดีก็รู้ว่าเขาพูดกระทบเธอ ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ ต่อหน้าคุณลุงคุณป้า ฉันจะไม่ตอบโต้อะไรคุณ จะให้คุณถูกมองว่าชอบพูดจาเหน็บแนมฉันอยู่ตลอดเวลา พอสาวใช้ยกอาหารมาวางเรียบร้อยแล้ว คุณสุมนก็บอกให้ออนิชากับต้นกล้าลงมือรับประทาน ลงมือทานได้แล้วลูก หนูนี้ ต้นกล้าไม่ต้องเกรงใจ ไม่ใช่บ้านคนอื่น มีทั้งหมี่กรอบและเกี๊ยวกรอบราดหน้า ฝีมือของแม่ผ่อง จัดว่าใช้ได้ หนูนี้ลองทานดูสิ ต้นกล้าจะทานอะไรบอกปู่สิลูก ประมุขของบ้านพัชรโยธิน ถามหลานชายอย่างเอาใจด้วยความรักใคร่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณครับ เมื่อน้าสาวกล่าวขอบคุณคุณพิภพกับคุณสุมน ต้นกล้าก็กล่าวตามอย่างเรียบร้อย เมื่อเห็นน้าสาวยิ้ม ก็ยิ้ม เมื่อเห็นน้าสาวยิ้ม ก็ยิ้มจนแก้มป่อง เพราะแสดงว่าพูดตามถูกต้อง ผูกผ้ากันเปื้อนหน่อยนะคะ น้าสาวบอกเบาๆ หยิบผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ มาผูกคอให้หลานชาย เพื่อป้องกันอาหารเปื้อนเสื้อผ้าที่สวม ครับ ต้องผูกผ้ากันเปื้อนด้วยหรือลูก ผู้เป็นปู่ถามเพราะเพิ่งเห็น ครับ เดี๋ยวอาหารเปื้อนเสื้อผ้าต้นกล้าจะไม่หล่อ แต่ก็ต้องไม่ให้เปื้อนมากนะครับ น้านี้บอกว่าไม่เก่ง อีกหน่อยจะต้องผูกผ้าไปจนหนุ่ม อายเขาครับ พูดตามที่น้าสาวเคยสอนเสียงแจ๋วๆ หนูนี้บอกอย่างนั้นเหรอคะ คุณสุมนถามค่อยๆ ขณะที่หลานชายกำลังคุยกับปู่เพลิน ค่ะ ต้นกล้าช่างจำ สอนอะไรจะจำได้เสมอ ตอบพร้อมกับมองหลานชายอย่างรักใคร่ ภาคภูมิในความเฉลียวฉลาด ช่างจดจำเกินเด็กวัยเดียวกัน ต้นกล้าจะทานอะไรคะ ออนิชากระซิบถามหลานชาย หลังจากแกคุยกับปู่แล้ว ต้นกล้ากระซิบข้างหูน้าสาวบ้าง น้าสาวตะแคงหน้าลงต่ำ ต้นกล้าจะทานเกี๊ยวกรอบไม่ราดหน้าครับ ตกลงค่ะ ต้นกล้าจะทานอะไรนะหนูนี้ คุณสุมนถาม จะทานเกี๊ยวกรอบไม่ราดหน้าค่ะ ชอบทานเกี๊ยวกรอบอย่างเดียว ออนิชาตอบคุณสุมนแล้วก็ถามหลานชาย ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ออนิชาเองก็รับประทานเกี๊ยวกรอบกับหมี่กรอบราดหน้าไปอย่างละนิด แล้วก็อิ่ม กินเป็นแมวดม คงจะกลัวอ้วน ไม่สวยกระมัง เดี๋ยวหุ่นนางแบบจะเปลี่ยนไป ภูบดีคงติโน่นค่อนนี่ออนิชา อยู่ตลอดเวลา โดยที่บางครั้งมันก็ไร้เหตุผล วันนั้นหลังจากรับประทานอาหารและผลไม้เสร็จแล้ว ภูบดีชวนหลานชายไปเดินเล่นที่สวน ไปเดินเล่นย่อยอาหารกับลุงไหม ต้นกล้าไม่ตอบ แต่หันหน้าไปมองน้าสาวแทน ออนิชาจึงบอกหลานชายว่า ต้นกล้าไปเถอะค่ะ นานี้ไม่หนีต้นกล้าไปไหน เพราะต้นกล้าเป็นอะไร เพราะต้นกล้าเป็นอะไรของนานี้จำได้ไหมคะ ออนิชาเอ่ย อนุญาตให้หลานชายไปกับภูบดีก็เพราะ เธอจะสนทนาเรื่องเงิน สิบห้า ล้านบาท กับประมุขของพัชรโยธิน โดยไม่ต้องการให้ภูบดีมานั่งฟังประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคือ ต้องการให้เขารู้ว่าถึงเขาจะเป็นลุงของต้นกล้า เขาก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับแก ดวงใจของนานี้ครับ ตอบด้วยท่าทางภาคภูมิใจ งั้นนานี้ไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ให้ใครพาต้นกล้าหนีไปจากนานี้ด้วย จำได้อีกใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตอบแล้วก็ยอมไปกับผู้เป็นลุงโดยดี เมื่อภูบดีพาหลานชายออกไปจากห้องนั้นแล้ว ออนิชาก็ขยับกายเล็กน้อยก่อนที่จะพูดว่า นี้มีเรื่องจะเรียนคุณลุงกับคุณป้าทราบค่ะ เรื่องอะไรลูก คุณสุมนถามอย่างสนิทสนม บอกความเอ็นดู เรื่องเกี่ยวกับเงิน สิบห้า ล้านบาทค่ะ ตอบพร้อมเปิดกระเป๋าสะพายของเธอ หยิบสมุดเงินฝากให้ผู้เกิดก่อนทั้งสอง พร้อมกับพูดว่า นี้อยากให้คุณลุงคุณป้าเห็นว่า เงิน สิบห้า ล้านที่พี่นีเก็บไว้ให้ต้นกล้า ยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ จบบทที่ สี่สิบแปด